สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ มาช้านิดนึงนะติดธุระ แต่ราคายังไม่ได้ไปไหนไกลนะคะ จากเมื่อวานนะอยู่โซนเดิมเลยทีเดียวทุกคน อ่ามาดูกันหน่อย Channel ราคาของ Daily นะคะ ด้านบนอยู่ที่ สองศูนย์สี่สี่จุดสี่สาม ที่เดิม ข้างล่างอยู่ที่ หนึ่งเก้าแปดสี่จุดหนึ่งสาม ที่เดิมนะคะ และราคาก็ขึ้นมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ของ Time Frame นี้เรียบร้อยแล้ว วันนี้มีสัญญาณ Red Dot มาข้างบนเนี่ย จะกดลงหรือเปล่า หรือว่าจะ test ไอ้ resistance นี้ซ้ำอีกทีนี่มาลุ้นกันเนาะวันนี้ แรงซื้อแรงขายวันนี้นะคะ แรงแรงซื้อพักตัวนิดหน่อย แรงขายยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจาก test ระดับนี้แล้วรอดูท่าทีใน time frame ย่อยก่อนว่าเอาไง อ่า มาดู สี่ ชั่วโมง Channel ราคา สี่ ชั่วโมงวันนี้อยู่ระหว่าง สองศูนย์สามสองจุดหนึ่งหนึ่ง กับ หนึ่งเก้า โอ้ยขอโทษ สองศูนย์หนึ่งเก้าจุดเก้าสอง นะทุกคน ซึ่งเมื่อวานเราก็บอกว่าเอ่อราคาจะ test บริเวณนี้ซ้ำ แล้วก็ให้ตามดูว่าผ่านไหมใช่ไหม วันนี้เพิ่งจะปฏิบัติการนะ หลังจากเมื่อวานก็ย่อลงนิดหน่อย แล้วก็แบบขึ้นมาใหม่นะทุกคน ก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าแรงขายไม่ค่อยเยอะนั่นเองนะคะ แต่ว่าแรงซื้อก็ยังไม่เยอะ เพราะฉะนั้นก็จะตบลงเป็นช่วงๆ วันนี้เอาไงต่อใช่ไหม อันนี้ก็จะบอกว่าให้มาดูกันนะ แท่งสี่ชั่วโมง แท่งนี้ใกล้จะจบแท่งแล้ว จะผ่านหรือเปล่า resistance นี้ สองศูนย์สามสองจุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าปิดใต้นี่ก็มีโอกาสที่จะแบบย้อนตัวลงมาก่อนนะ แล้ววิ่งใน channel สี่ชั่วโมงนะ แต่ว่าถ้าแบบว่าพยายามพยายามปิดเหนือ หรือว่าดู time frame ย่อยกว่านี้ที่เอ่อ เอ็ม สิบห้า มันก็อาจจะไปต่อได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมันเข้าใกล้ตรงนี้ด้วย มันก็จ่อจะ test อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวไปตัดสินใจอีกทีใน time frame ย่อยเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงเองเนี่ย ถ้าจบแท่งนี้แล้วแรงซื้อตกเนี่ย อาจจะไม่ขึ้นต่อหรืออาจจะแบบเทขายทุบลงมาใหม่ได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณ red dot ก็มา red dot นี่หมายถึงว่าอะไร หมายถึงว่าให้ระมัดระวังในการเล่นฝั่งขาขึ้นนะ ไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ให้แบบเฮ้ย อันนี้นะราคาน่าจะกลับแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสัญญาณกดดันนะคะว่าแรงซื้อมันตกอะไรอย่างนี้ โอเค พอแรงซื้อตกเนี่ย support ใกล้สุดในมุมมองของ time frame สี่ชั่วโมงคืออะไร คือตรงนี้เลย แอล เอ็ม เอ สองร้อย ตัดกับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ที่บริเวณราคา สองศูนย์สองสาม นะคะ อันนี้คือ support ใกล้สุด ถัดลงมาคือกรอบล่างของ สี่ ชั่วโมงนะคะ ที่ สองศูนย์หนึ่งเก้าจุดเก้าสอง นะ ถ้าหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะทุกคน มันก็ลงมาได้อีกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วโครงสร้างขาลงยังอยู่อยู่นะ แค่แรงขายไม่มีแค่นั้นแหละ Support ถัดมานะคะก็คือ สองศูนย์หนึ่งสี่ แล้วก็วันนี้สุดระยะสวิงรายวันนะคะ สุดอยู่ที่ สองศูนย์ศูนย์แปด และกรอบล่างของระดับ weekly คือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดเจ็ดสอง นั่นเองนะคะ ตอนนี้ราคาก็เริ่มปีนขึ้นมาเหนือ แอล เอ็ม เอ สองร้อย อยู่นิดนึงนะคะ แต่โครงสร้างในฝันของเรายังไม่เสีย โอ้ย กดผิดครับ โครงสร้างในฝันใหม่แล้ว คืออะไร คือสร้างกรอบราคาล่างแล้วก็ขึ้นมาสร้างกรอบราคาบน พอกรอบราคาบนก็แบบว่ายังไม่ได้ทำ new high ใหม่อะอะไรเงี้ย โครงสร้างก็เลยแบบว่ายังเป็น trend line ขาลงอยู่นั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ โอเค เห็นไหม เพราะฉะนั้นด่านสำคัญวันนี้ด่านวัดใจสำคัญวันนี้คือตรงนี้เลยนะครับ สามสองกับสี่สี่ โอเคแล้วล่ะ ว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ย เดี๋ยวมันตบลงไปแรงๆนะ เหมือนเมื่อวานก็มีตบอยู่ช่วงหนึ่งนะ ลงแรงเชียร์ เพราะฉะนั้นไปสังเกต time frame ย่อยหน่อยดีกว่า เอ็ม สิบห้า ว่าไง <coughs> เอ็ม สิบห้า นะคะ ล่าสุดเพิ่ง test ซ้ำที่ resistance สองศูนย์สามสอง ใช่ไหม แล้วแท่งราคาก็เริ่มเลี้ยวกลับลงมานะทุกคน และตอนนี้กำลังลงมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะคะ ก็สังเกตดู rebound ขึ้นแล้วไม่เกินบริเวณเดิมนะครับ สามสอง เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเหมือนกับย่อตัวของราคาลงไปใหม่ได้ พอย่อตัวราคาลงไปใหม่ support ใกล้สุดที่มุมมองของ time frame นี้คือ สองศูนย์สองห้า นะ แล้วก็ถัดมาค่อยเป็น สองศูนย์หนึ่งเก้า โอเค เล่นในกรอบก็ดูดีอยู่นะคะวันนี้ แต่ว่ามีเงื่อนไขคือราคามัน test แล้วนะ มันอาจจะแบบกลับตัวได้แรงอะถ้าอย่างที่กี้บอกก็คือมันกำลัง test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใช่ไหม แล้วมันก็จะลุ้นขึ้นว่าเด้งขึ้นไป ถ้าไม่เกินจุดนี้นะ สามสอง เนี่ย resistance เก่า หรือว่าอย่าทำ new high ใหม่นะ มันถึงจะมีโอกาสที่จะแบบทุบลงมา หรือว่าปรับตัวลงมา test ได้ถึงกรอบล่าง สี่ ชั่วโมงนะครับ เงื่อนไขบอกแล้ว เพราะฉะนั้นติดตามดู อ่า เช็ค resistance ด้านบนไว้ด้วยทีนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า สามสอง กับ สี่สี่ เนี่ย เป็นด่านวัดใจวันนี้แต่มันไกลมาก มีด่านย่อยไหม ถัดจาก สามสอง นะคะ ก็เป็น สามเจ็ด นะคะ ทุกคน สองศูนย์สามเจ็ด แล้วค่อยเป็น สองศูนย์สี่สี่ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันด้านบนอยู่ที่ สองศูนย์สี่สี่จุดสี่สาม นะ แล้วก็อันนี้เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะ ก็ติดตามดูข่าวในตารางด้วยนะคะ ว่าเย็นนี้จะมีข่าวอะไรมาเอ่อชนสกุลเงินดอลลาร์กับทองคำหรือเปล่าด้วยนะ แต่ลักษณะทางเทคนิคแล้วนะคะ ก็คือไม่ผ่านด่านวัดใจสองด่านที่บอกไปเนี่ย โครงสร้างขาลงยังมีโอกาสอยู่นะครับ ระวังโดนตบ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย